Reaction นะครับผม
แท็กงานวันนี้ถึง 100,000แล้วนะครับตอรเก่งมาก
อูโรดโค้ดเฟน แท็กการวันนี้100,000เลยเหรอครับ โอ้โห เก่งมากทุกคน
ขอกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อหน่อยค่ะ
ตบมือให้ทุกคน
ปรัชนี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 
โอ้ยกำลังใจในสู้ชีวิตสู้ๆนะครับผมสู้ๆนะครับเอารถเป็นกำลังใจนะครับพี่พาราดีมนะครับ
พี่ออฟโรดเห็นรูปที่วาดออฟโรดส่งอาจารย์ยังครับส่งเสร็จบ่ายเอาไปให้เย็นเลยครับ
สู้ชีวิตนะเราต้องสู้ชีวิตไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ว่ารูปที่ส่งอาจารย์ส่งเสร็จบ่ายเอาไปให้เย็นเลยครับ เก่งมาก
วันนี้ไปหาจิ๋วกลับบ้านมาคิดถึงจิ๋วอีกแล้ว
นี่ไง เรากลับมาเจอกันในไลฟ์สวัสดี 838 คนนะครับ สวัสดี 838 คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ OffroadKTP นะครับผมวันนี้เดี๋ยวรถจะมา stream เกม แกะของขวัญนี่ครับรถแกะหมดแล้วนะครับ วันนี้คือผมแกะตั้งแต่เมื่อวานเลย แกะเมื่อวานให้เสร็จเพราะว่าผมจะเคลียร์ของนะครับ จะเคลียร์ของให้เสร็จ
ช่วยบอกสูตรแกงกะทิใบชาพลูหน่อยค่ะมีใบชาพลูเยอะมากหาเมนูทำ
แกงกะทิใบชะพูเหรอครับ สูตรก็ไม่ยากครับ เราใช้หางกะทิก่อนครับ หางกะทิเคี่ยวให้แบบมันเปิดไฟอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวกะทิก้นกะทิมันจะไหม้ เราต้องเคี่ยวบ่อยๆนะครับผมอย่าตั้งไว้ให้มันเดือดนะ เราคนตลอด คนเสร็จปุ๊บเราค่อยๆใส่ เครื่องแกงครับผม ใส่เครื่องแกงเข้าไป แล้วก็คนให้แบบว่าจนแกงกะทิเปลี่ยนสี แกงกะทิเปลี่ยนสีไปสักพักเราก็ค่อยๆใส่กุ้งครับ ใส่กุ้งเข้าไป ใส่กุ้งเสร็จปุ๊บ ใส่เกลือ เราสามารถแบบปรุงรสได้ ถ้าสมมุติมันไม่นัวอะไรอย่างเงี้ย สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ ใส่ ใบชะพู ท้ายๆใส่ใบชะพูไปเลยก็ได้ตอนที่แบบมันเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่หัวกะทิตอนหลังมันจะข้นนะครับผม แล้วก็คนไปเรื่อยๆเปิดไฟอ่อนนะครับ ใส่ใจด้วยแน่นอน ใส่ใจด้วยนะครับ
ก๊อตจาก Assassin's หนูได้รับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเห็น IG แม่ร้องไห้เลยครับน่ารักมากหวังว่า
ได้รั บเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากๆสำหรับเกมนะครับ เอารถอยากเล่นมากๆทั้ง Assassin's Creed Mirage นะครับผมจริงๆผมเป็นแฟน Assassin's Creed อยู่แล้วนะครับผมชอบมากๆ แล้วก็
สนใจเปิดงานบุญให้แฟนคลับได้ชิมฝีมือได้ไหมครับ
มีGod of War Ragnarok ที่แบบอยากได้ด้วยครับผมอยากเล่นมากๆ เพราะว่าอยากมี PS5 เพราะ God of War เลยครับ เคยมีโอกาสได้เล่นในคอมแล้วก็ชอบนะครับ มีโอกาสได้เล่นขอบคุณสำหรับเกมนะครับ น่ารักน่ารัก
ออฟโรดชอบของขวัญที่น้องเบเทิลให้ไหมครับน้องตั้งใจเลือกมากๆน้องชอบพี่ออฟมากๆเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ ชอบครับผม เฮ้ย ขอบคุณสำหรับ Hype 10 นะครับผมอีก32วินะครับผมเราสามารถตีให้แตกไปเลเวล5ได้นะครับ แต่ว่าถ้าว่าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ24วิสุดท้ายนะครับ น้องจะเลิกน่ารักกี่โมง แฮ่ถ้าจะยากนะครับ เฮ้ย9วิครับ9 8 7 5 3 2 1โอเค Hype 10 Level 4 นี่ครับผมเก่งมากทุกคน
วันนี้ไปเจอชั้นที่2เจอสุดหล่อสมใจนอนหลับฝันดีแล้ว
เก่งมาก <coughs> นี่บ่อยๆเนี่ยขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ โอเคเราไปดู reaction กันดีกว่าเราไปดู reaction OUROAD CLOSEFRiEND EP 5 กันดีกว่า นาเด้อนาเด้อ Touch me now นี่ ตามติดชีวิตคุณพ่อบ้านฝึกหัดนะครับผมไปดูOUROAD CLOSEFRiEND กันเลย
สวัสดีครับผมอยู่กับอู่รถโค้ดเฟน EP
5
เราอยู่ที่ไหน
ออฟโรดหล่อมากเท่มากขอบคุณที่เป็นกำลัง
อยู่ที่ตลาดสดธนบุร
เย
ใจในการใช้ชีวิต้ค่ะ
ี ครั้งที่แล้วเราสัญญากันเอาไว้ใช่ไหม
ขอบคุณนะครับ
ใช่
ว่าเราจะมาทำอาหารกันวันนี้ก็เลยพาทุกคนมาที่ตลาดสดธนบุรีตรงถนนพระบรมราชชนนีนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอาหารธรรมดานะ
มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอพี่และได้ถ่ายรูปพี่นะเจ้าความสุขของหนูในทุกวัน
เลข1 ถึง 15ให้เลือกมา5หมายเลขเลือกอะไรบ้าง
เลือก 1 ถึง
เลือก
15ให้เลือกมา5หมายเลขวัตถุดิบหลักในวันนี้ก็คือต้องสุ่มเอาก็คือสุ่มเลข1
เสียงได้ไหมครับโอเคเบาไปหรือเปล่า
ถึง 15
ใช่
แต่ว่าใส่อะไรเพิ่มเข้ามาก็ได้เอาโรเลือกเลยมา
ใส่อะไรเพิ่ม add on นั้นผมขอเลข4
ผม14
7
1
6
โอเค เปลี่ยนไหมอยากเปลี่ยนไหม
มีอะไรบ้างนะ
เมื่อกี้มี 4
มีเลข 1 มีเลข4มีเลข6 7 แล้วก็เลข 14
พี่ว่าต้องสัก 11ด้วยอย่า6กับ7ติดกันเลยเอาไม่เอา 6งั้นเราเลือกเป็น
โอเคกระจายสุดๆ
1 4 7 11 14
เอาละลุ้นและ ลุ้นระทึก
กะทิ1คือกะทิ
กะทิ
4ไส้ตัน7ปลาเค็ม
ปลาเค็ม
11ผักชีลาว
ผักชีลาว
และ 14มะขามเปียก
โอ้โห
มะขามเปียก
ผักชีลาวมะขามเปียก
งั้นวันนี้ผมจะทำ
หน้าพี่อู๋แบบ
กะทิมะขามเปียกไส้ตันปลาแห้ง
อะไรวะเนี่ย
ผัดกะทิไส้ตันปลา
ดูหน้าตาดูว่างเปล่ากับเมนูนะ
เป็นเมนูบ้านเมนูถิ่น
เป็นสูตรลับของที่บ้าน
เป็นสูตรลับของที่บ้าน
ตอนนี้ผมกำลังคิดยำผักชีลาวอ่ะที่คิดก็คือยำ ส่วนไส้ตันผมรู้สึกว่าจะไปทำไส้ตันทอดกระเทียม แต่ว่าพอมีกะทิ
คนละเมนู
กับมะขามเปียกอ่ะ
ทำหลายเมนูได้
มันก็คือจะเอามาทำเป็น แกงกะทิ ซึ่งใช่เพราะว่าถ้าสมมุติเอาแกงกะทิกับผักชีลาวมาทำด้วยกันมันไม่ได้ไง ก็เลย มันมีความยากเรื่องของวัตถุดิบแหละสรุปเมนูตอนนี้นะ
เออ เพิ่มเสียงเหรอครับได้ครับ
ผมว่าผมจะทำแกงกะทินี่ของฝั่งผมนะเป็นท้องถิ่นเพราะว่าแกงกะทิกับภาคใต้นี่ก็แบบ นี่เป็น ของถิ่นแล้วแล้วบ้านพี่อะ
ของผมทำเป็นกุ้งมังกรผัดทอดเจ็ดสวรรค์ครับ แค่เมนูก็เหนือชั้นไปแล้ว
เออแล้วไม่มีอยู่ในวัตถุดิบนะกุ้งมันทอกุ้งมังกรคือ
แค่เมนูออฟโรด ผมจะมาสอนอะไรพี่
แล้วไส้ตันพี่จะเอาไปทำอะไร
ใจคืออยากกินกุ้งไง
ไส้มังกรทอดเจ็ดสวรรค์ไง
ผมคิดออกแล้วแกงกะทิเดี๋ยวผมจะเป็น
มึงจับปูดิ
เฮ้ยตายยังอ่ะ
ยัง สดๆเลย
ผมจะเอาเป็นแกงกะทิกุ้งใส่ใบชะพู
ดูมันมองตาม วิธีการเลือกกุ้งง่ายๆนะให้มองไปถ้ามองแล้วมีหนวดมีอย่างเงี้ยแสดงว่าเนี่ยกุ้ง ถ้ามองแล้วมีครีบกับปลา
พี่ต้าอู่คือคนไทยเพราะอะไรครับพูดไปเรื่อย
แต่ผมมีทริคนะ
ทำไมอ่ะ
ก็คือกุ้งตัวเมีย มันจะมีความเนื้อแน่นแล้วก็ถ้าดูความสดของกุ้ง
โอ้แน่นเลย อย่างเงี้ยสดไหม
อ่ะ อันนี้สดเพราะว่ายัง
อะไรอ่ะอยู่ๆ
มึงลองพูดไม่สดเดี๋ยวเขา
ไม่ตาย
อะไรกุ้งบอกกุ้งตัวเมียแล้วมาบีบ
กระชอนตีหน้ามึงอ่ะ
เดี๋ยวดูอู้ดูกุ้งดูกุ้ง
แขน งง
วิแต่ว่ากุ้งลายเสือ น่าสนใจ
โอ้โห เลย
วิธีการเลือกกุ้งพี่ครับเราเลือกกุ้งยังไงครับ ไม่บอก
ไม่บอก
เลือกดูหัวที่ไม่แบบ ไม่หักไม่
ไม่หัก ถ้าผมเด็ดหัวออกแล้วไปชั่งโลเอาแทนได้ไหมเอาแต่ตัวไม่เอาหัว
เอาแต่ตัวด้วย
ไม่ได้เหรอ
พี่อู๋น่าจะชอบกินกุ้งใช่ไหมนั้นเดี๋ยววันนี้พิเศษให้ตามใจโลนึงเลยดีไหม
เอาโลนึงได้ไหม
เอาโลนึงได้
เมนูอะไรนะ
ก็แกงส้มใบชะพูกุ้ง
ตา
กุ้งมังกร
เอ้ยไม่ใช่แกงส้มใบชะพูแกงกะทิใบชะพูที่ผมให้เขาฝึก skill พ่อบ้านเมื่อกี้เขาได้ skill มาจากแม่ค้าแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวเขาจะเป็นคนเลือกกุ้งเองวันนี้
เออ เออเฮ้ย ใส่เพลงง่ายๆด้วยนะ
แต่ที่นี่แบบว่ามีร้านให้เลือกซื้อเยอะมากเลยนะครับ
เคยได้ยินใช่มีเยอะมากทุกคนก็ลองมาเดินดูได้นะฮะ
กุ้งตัวใหญ่มากใหญ่จริง
จริงๆอยากซื้อกุ้งเห็นกุ้งมังกรแล้วก็อยากจะซื้อทำเล่นเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
แต่ตลาดสะอาดนะครับ ถือว่าสะอาดเลยอ่ะ
เจออะไร
ปลาเค็ม
วันนี้มีจะทำแกงกะทิใช่ไหมผมได้พริกแกงกะทิพอดีเลยเนี่ย อันนี้คือใต้แท้เลยไหมครับ
ได้แท้ๆค่ะพี่จากชุมพร
ไหนพูดใต้พูดใต้กับเขา
นี่ใต้แท้แน่นะครับผม
แรงได้นิดหน่อย
แรงใดนิดนึงนะครับวันนี้ผมจะทำแกงกะทิให้พี่อู๋กิน นี่ก็เลยต้องซื้อแกงเขาบอกว่ามาจากชุมพรซึ่งชุมพรนี้ขึ้นชื่อเรื่องการแบบ
เออ แหลงใต้ใส่เลย เอาละ แหลงใต้แล้ว
ทำแกงเผ็ดอยู่แล้ว
ระหว่างไปเราแวะซื้อน้ำให้มัน fresh ตัวเองกันหน่อยดีกว่าทุกคน
ได้ ซื้อน้ำ
สวัสดีครับ นวัตกรรม
งงอ่ะตลกอ่ะคือทำทำไมอ่ะ
มันกินยากพี่มันกินยากเหมือนกันนะกินยากเหมือนกันนะพี่ อ๋อมีหลอด
ทำทำไม
ตอนนี้ที่เราซื้อมาไม่ใช่วัตถุดิบอย่างไม่วัตถุดิบหลักสักอย่างเลย
ไป
ไปเราไปดูวัตถุดิบหลักกันก่อน
สาย พี่ครับ มีกะทิไหมครับ
อ่า
แล้วส่วนใหญ่แกทำแกใช้กะทิกล่องหรือกะทิสด
เฮ้ยชอบ feel อย่างเงี้ย
กะทิกล่องง่ายดีแต่กะทิคั้นเองอ่ะมันจะหอมกว่า
แล้วกะทิสดจะไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ไปฝั่งนู้น
โอเคสวัสดีครับ เอากะทิสดใช่ไหม
เอากะทิสดเอาครึ่งโล
มีพริกแกะ มะขามเปียกนี่ขายไงครับ กะละ20อันนี้อันเดียวก็พอละมั้ง
อันเดียวพอแล้วมะขามเปียกนี่มันจะมี2อย่างเนี่ยเป็นความรู้ก็คือว่าเวลาเราทำแกงส้มใช่ไหมมันจะมีแกงส้มมะขามเปียกกับแกงส้มมะนาว
มันมีแกงส้มชะอมกุ้งด้วยพี่ชอบกิน
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่เอาความเปรี้ยว
เออเก่งนะ
ซึ่งแบบกลิ่นมันจะต่างกันสีมันก็จะต่างกันด้วยถ้าเป็นมะนาวอ่ะ
พี่ใส่ยูสุ
เดี๋ยวไปทำย
มาเวแบบเดี๋ยวนะเรากำลังจริงจังเว้ยแล้วแบบพี่แกมาแบบเวแบบ
ำดีกว่ายำกุ้งใส่ใบชะพู
เออ
สรุปเอาอะไรกันแน่เนี่ยซื้อพริกแกงไปทำยำพี่ไม่ต้องทำแล้วเมนูมังกรตกสวรรค์ของพี่อ่ะ
อันนี้ถึงนี้เลย
มังกรตกสวรรค์เอาจริงนะชื่อแบบไม่เหมือนเดิมนะชื่อไม่เหมือน
ถือน้ำ
เฮ้ย
เดิมเลยวะ
นี่เขา skill นะเขาพ่อบ้านนะเขาถือของให้ด้วยนะ
เดี๋ยวเรามาเลือกดูของวัตถุดิบก่อนเป็นร้านนู้นแล้วกันร้านนู้นนี่แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยนอกจากผักชีลาวแล้วในร้านนี้เนี่ยผมยังมองหามะนาวกับพริกขี้หนูด้วย
อ่ะ ครับ
เออ
พริกขี้หนูสวน
เล็กพริกขี้หนูเล็กพริกขี้หนู หนูเผ็ดไหมจ๊ะ เอ้ย
อุ้ยวิธีการเลือกมะนาวนะครับคือ
ยังไงครับ
บีบให้แตก
ตลก
วิธีเลือกก็คือกดไปมันจะมีความนิ่มๆน้ำมันจะเยอะ
นิ่มๆเราจะสามารถน้ำมันจะเยอะ
เออแล้วพูดตามทำไมพี่อู๋พูดตามทำไม
อุ้ย จริงๆผมจะใส่ไลม์นะ ไลม์
ลาม
อันนี้เลมอน
<laughs> ไอ้นี่เลยวะ
ปกติเขาใช้หอมอะไรกันหอมแดง
พาพี่อู๋อ่ะ
หัวหอม ไหนอะหอมยัง
หอมหัวพี่หอมมากจ้า
ตาผมแล้วใช่ไหม
เออเอาละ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  เอาละ ทุกคนเห็น react ปะทุกคนเห็น react ปะ
หัวหอม
เห็นยังเห็น react ยัง
ไหนอะหอมยัง
หอมหัวพี่หอมมากจ้า
ตาผมแล้วใช่ไหม
นี่เอาละเอาละหน้าตาแบบเอาละงอนละ อย่าอย่าอย่า
วิธีการเลือกหอมแดงนะผมแล้วใช่ไหม
เออว่ะชอบว่ะ
วิธีการเลือกหอมแดงนะครับให้ดูว่ามันสีแดงหรือเปล่าอ่ะใช่เอาเลย
เออ
เฮ้ย เอาไปใส่อะไรอ่ะคุณใส่อะไร
ยำไง
อ๋อเขาจะทำยำ
ใส่หอมไหน
นี่
หอมใหญ่
หอมใหญ่
ใครเขาใส่หอมแดงไว้ยำเนี่ย
ไม่ถูกสักอันเลย นี่แหละผักชีลาวกินอย่างนี้เลย
เออ
แต่ว่าหอมแดงก็ใส่ได้นะในยำ
ดูนะดูนะ สบายดีสบายดี
เออใช่ใส่ได้ใส่ได้
เออ
สบายดี
หอมแดงใส่ได้
เขาบอกสบายดีก็ใช่เลยกำลัง อุ้ยกำละ5 บาทเองอะ
สัก100 กรัมนะ
เอาใบมะกรูดด้วยครับ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ใบมะกรูดอย่างเดียวอะครับตะไคร้ด้วยก็ได้ครับตะไคร้ฮะตะไคร้
ไม่ใช่ผักชี อันนี้อะไร อันนี้อะไรคะ
หอมใหญ่
ไม่ใช่ นี่หอมใหญ่อะไรล่ะต้นหอมผักชีไอ้นี้ให้ทายว่านี่เขาเรียกว่าอะไรทุกคนไหนใครตอบถูกบ้าง ไหนใครตอบถูกบ้าง เออ เออต้นหอมเก่งมากถ้าผักชีก็จะเป็นที่อยู่ในวัด เอาไปกันต่อบาปแล้ว
ไม่ใช่
ผักชีมันก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง
ไอ้นี่ผัก
ก็ผมไม่กินผักอ่ะ
จริงๆมันผักที่มีหนอนคือผักที่ออร์แกนิกนะครับมันอาจจะมีบางใบที่มันเป็นหนอนบ้างแต่ว่าก็เอาหนอนออกแล้วก็ดึงเด็ดใบนั้นทิ้งก็ได้ครับ
เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลยไม่เคยจะเข้าใจว่าไอ้คำที่ว่ารักมันคืออะไร ตัวฉันเองก็เพิ่งจะเข้าใจตอนที่
ตอนที่เธอนั้นเข้ามาอยู่ตรงนี้ไงมาทำ
กะปิกับปลาเค็มนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยวัตถุดิบของพวกเราโจทย์ที่เป็นโจทย์หลักครบแล้วแล้วก็ที่เราซื้อเพิ่มก็ครบแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะวาร์ปกันไปเจอกันที่สตู
ครบแล้ว ไปดูกันว่าวันนี้ต้าอู่กับรถจะรังสรรค์เมนูอะไรกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ
ได้ครับเชฟดีครับท่านโอเคครับผมไป
ไปกันเลย
เอาล่ะครับเอาล่ะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในครัวกันแล้วนะครับ
ใช่ครับตอนนี้เราก็ซื้อของแล้วก็วัตถุดิบก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะ
ตลก
มา
ไป
เรามาหุงข้าวกันดีกว่า
เดี๋ยวล้างน้ำต้องใส่น้ำก่อน
ใช่ล้างน้ำเราใส่อย่างอื่นได้ปะ
ใส่ใจแป๊บหนึ่ง
อ่ะผมเปิดแล้ว
แล้วไงควรเลยเหรอ
เย่
กวนเลย
ควร
กวนอย่างนี้
ควรคืออะไร
ควรอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ อะไรเนี่ยเราก็ล้างเราก็เทไปเลย เทเอามือป้องอย่างนี้
คืออะไร
เดี๋ยว
นี่ได้แล้ว
เราหุงข้าวเนี่ยคือเราใช้เป็นข้าวหอมมะลิเก่าซึ่งต้องถามคนแบบขายข้าวนะว่าแบบข้าวเนี่ยต้องใช้น้ำ
เออ
รู้ว่าทำไมเขาถึงขายมันเก่าแล้วไงแบบเออขายเถอะเราหลอก
เพราะว่ามันคือมันขึ้นหม้อมันหุงขึ้นหม้อแล้วมันเป็นเม็ด
ไหนลองวัดให้ดู
วัด
นี่
นี่นั่นสวดจ้าผมว่าต่อให้คุณเริ่มก่อนเพราะว่ายำผมเนี่ยมันง่าย
นะพี่
เออ
มากแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มขอทำจากโจทย์ก่อนแล้วกัน
ได้
ดูวัตถุดิบหลักคือนิดเดียวนะแต่กุ้งน่ะทุกคนเห็นกุ้งปะ สามจานอะ สามจานอะคือไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอยากจะกินกุ้งเท่าไหร่เลย
คุณเริ่มทำของคุณเลย
มาคุณอะไรอ่ะมาเรียกผมคุณได้ยังไงอ่ะทำไมเองเรียกเราคุณอ่ะ
ทำไมอ่ะ งั้นเธอทำของเธอก่อน
ช่วยกันอ่ะเดี๋ยวระหว่าง
ช่วยกันเหรอ
เดี๋ยวผมจะทำเป็นกุ้งใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่อูแกะกุ้ง
เรื่องแกะกุ้งอะถนัด
จะเตรียมแต่ว่าเราต้องเตรียมเครื่องก่อนเราต้องใช้ใบชะพูใช่ไหมเราก็ต้องมาหั่นใบชะพูก่อน มา
อืม
เดี๋ยวเราเอา
ยังไม่ได้เปิดเตายังไม่ได้เปิดนี้จ้าแหมรู้
เราต้มระหว่างเราต้มน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมใบชะพูก่อน
เออนี่ หั่นใบชะพูนะครับ นี่เราต้องลวกไส้นะครับผมลวกไส้ก่อนเพื่อที่จะให้มันไม่เหนียวนะ
ทำการใส่หางกะทิเข้าไปก่อน
สวัสดี 993 คนนะครับว้าวสวัสดีครับ
ทำไมถึงต้องใส่แค่หางกะทิไปก่อน หนู
อะไร
เราไม่เอาเตาร้อนก่อนนะ
นี่ไงผมใส่เดี๋ยวผม
ตวงวัดยังไงคะสัดส่วน
สัดส่วนครับกะเอาครับ นี่ เราเฉือนเราก็ได้นะ
อย่าเลื่อย
เอารถพี่
กูบอกว่าอย่าเลื่อย
ถูกครับ
ถูกต้องหรือถูกใจมันไม่เหมือนกัน
ถูกใจที่สุด
พอแล้วเนาะ
เออ
ตัวเดียว
นี่ไงตัวเดียว คือขี้งกกุ้งมากคือแบบจะเอาแบบ คือเขาจะกินเอากุ้งไปทำเมนูอื่นเนี่ย
พี่กินกันได้กี่คนเอามาอีกตัวหนึ่งเร็ว
แล้วกุ้งมีตั้งเยอะ
โอเคครับ
หอม
นี่นะตากล้องนะซดแกงผมหมดเลยนะ กินแบบกินข้าว 3-4 จานอ่ะทุกคน มายืนหน้าแกงอ่ะแล้วก็กินข้าวอ่ะ
หอมแล้ว
ไหนขอดมหน่อย
ผมว่าคือบ้านผมมันเผ็ดอ่ะ ผมว่าต้องใส่อีก ผมว่ามันยังไม่เข้มข้น
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยู่ด้วยกันมารักกันนานๆอยู่ด้วยกันมารักกันในครัว
เย่
เหมือนเขาไม่มีอะไรจะทำอ่ะเหมือนไม่มีอะไรจะทำแล้วก็แบบร้องเพลงไปอ่ะ โอ้เห็นปะเห็นปะเห็นความเข้มข้นยัง เนี่ยเราจะค่อยๆเทผ่านช้อนนะครับผมแล้วก็ ค่อยๆ ทีละนิดนะ คือมันน่ากินคือโอ้ยผมหิวเลยอะ ถ้าผมมีเวลาทำอะผมอยากทำกิน
มันแค่นี้เองผมไม่เข้าใจ
ไปตลาดอะ
คนเขาทำ
รอผมมีรถนะถ้าผมมีรถเดี๋ยวผมไปตลาดไปซื้อของมาทำบ่อยๆเลย
อะไรก็ได้ เข้าตาแค่นี้ ยากตรงไหนเนี่ย แล้วก็สุ่มๆเอาหรือถ้าอยากลืมตา ไม่มองเลยไม่มอง
เราไม่กินแกงใต้เหรอ
อุ้ยอร่อยว่ะ อร่อย
อร่อยอยู่แล้ว ทำอะไรวะ
โอ้ยมันไม่ขาดด้วย
อยู่ทำอะไรวะ
จะทำไส้
ครัวเละเทะ แล้วถามว่าเก็บไหม ไม่เก็บ
ตึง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 เดี๋ยวผมจะทำไส้อ่อนทอดกระเทียม เดี๋ยวผมจะทำเป็น ไส้อ่อนทอดกระเทียมซึ่งมันก็ต้องมีกระเทียมนะครับผม เพื่อเพิ่มความหอม ตอนทอด
ทำอะไร
ที่ทำอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ผมตลกกับพี่อู๋นะน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ แล้วไม่ชิมก่อนด้วยนะแล้วเอาแบบ เอามาใส่เลยอะ
ได้แล้วจิ้มซีฟู้ด ทำมาตั้งนานได้ทีละคำไม่
จริงๆน้ำจิ้มซีฟู้ดทำง่ายมากเลยนะแค่มี ใส่กระเทียมตำกระเทียม ตำพริกสดทำพริกอาจจะเป็นพริกเขียวพริกแดงก็ได้นะครับผมใส่ไปแล้วก็บีบ ตำให้เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่มะนาว ใส่มะนาว ใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือหรือไม่ก็ใส่อะไรก็ได้ให้มันเค็มๆอ่ะ แล้วก็ ตำหรือว่าใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาอ่ะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวอันนี้มันคือสารตั้งต้น
หัวเชื้อ
หัวเชื้อ ต้องไปผสมน้ำ
แล้วก็ตำทีละหม้อตำทีละ นี่คือเขาใส่ใจนะเขาตำทีละถ้วยเลยนะเอาเลยพี่
เอาเราไปเตรียมช้อน
นี่
มันกระเด็นเพราะว่าน้ำนะเนี่ย
ว้าว
โอ้
โอเค
ต้องอย่างนี้แหละ
น่ากินมากโอ้หิวแล้วว่ามาเลยนะหิวแล้วว่า
เย้ และนี่คืออินซี on the shampoo blow
อะไรนะเมนู
อินซี on the shampoo blow
น่ากินมากเลยอ่ะคือผมใส่ตะไคร้จริงๆถ้าใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ใส่กระเทียมอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันจะทำให้หอมอ่ะมันจะหอมมากเลยครับ
โบท
เมนูสุดท้ายแล้วจะเสร็จแล้วเนี่ย
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะทำยำกันนะฮะซึ่งยำเนี่ยวันนี้เนี่ย บอกแล้วว่าวันนี้เรามีประโยชน์ อันนี้คือทำไปแล้ว หัวเชื้อซีฟู้ดเพิ่มความเปรี้ยว
ใครสอนทำกับข้าวหรอครับ
ครับ
ก็จะประมาณนี้
ใครสอนทำกับข้าวเหรอครับ
แล้วก็เป็นน้ำตาล็ปี๊บนะครับ
ก มีที่บ้านครับกินที่มีที่บ้านแบบทั้งป๊าป๊าแม่อะไรเงี้ยสอนครับคือเห็น
น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊ว อันนี้อะไร
มันตั้งแต่เด็กๆเขาทำกับข้าวกิน
น้ำมันหอย
ไม่เอา
เองอร่อยมากแล้วรู้สึกว่าเราชอบทำกับข้าวครับ
นี่น้ำปลา มะนาวนะฮะ
รู้สึกการที่เราทำกับข้าวให้กับคนที่เรารักเนี่ยมันคือการแสดงความรักแล้วก็
ครับ แสบซ่าแสบซ่า
ปลาใหม่ ปลารอบนี้หมดเลย
ฮะ
ว้าว
พี่มันอย่างนี้แห
มันอย่างนี้มันอย่างนี้อะไรวะเม็ดก็ไม่เอาออกเดี๋ยวนะ
ละ
นั่นแหละผมก็รู้สึกว่ามันทำอาหารให้คนที่เรารักกินแล้วแบบรู้สึกว่า มันดีครับมันดี <coughs> เราเห็นคนกินมีความสุขอะผมก็มีความสุขนะ
ครับ
น้ำตาลปี๊บซีอิ๊ว
คือเขาไม่เอาช้อนอะช้อนชาตักใส่ด้วยนะหรือว่าไม่มีการวัดช้อนเลยนะคือเขาเทเลยอะ
อันนี้อะไร น้ำมันหอยไม่เอานี่น้ำปลา
น้ำมันหอย
เออมันต้องไม่เอาอยู่แล้วจะใส่น้ำมันหอยในนี้ได้ไง
มะนาวนะฮะ
ครับ
นี่นะครับ ปลาเอาใหม่
แสบซ่าแสบซ่า
ปลารอบนี้หมดเลย
โอ้โหน้ำปลา
ฮะ
พี่มันอย่างนี้แหละพี่ไม่รู้ไง
ผมไม่รู้ก็ได้เอออันนี้ไม่รู้ก็ได้
เออสีส้ม สดใส
<laughs>
รูป
โอ้ยมันจะไม่เค็มได้ยังไง
นี่ผมวางเป็นรูปหัวใจให้ด้วย
โอ้น่ากิน
ก็รู้สึกว่าเนี่ยผมรู้สึกว่า EP เนี้ยเหมือนแบบ close friend ขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่แต่ว่าคือเราอาจจะเงียบไปนิดนึงเพราะว่าเราตั้งใจทำอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเรามีเสน่ห์ปลายจวัก
ไม่นะ เงียบตรงไหนอะ
แล้วก็อย่าลืม
อย่ากดไลค์
ไม่มีนะ
กดแชร์
กด Subscribe นะครับผม
แล้วก็อย่าลืม
แล้วก็อย่าลืมผลงานพวกเรา Hashtag ด้วย
แฮชแท็ก แล้วก็อย่าลืม
แล้วก็อย่า
จะมีโอกาสแบบโอ้โหแล้ว
ชอบไม่ชอบก็
อยู่กับพี่อู๋นี่เหนื่อยนะ
ตำหนิทีมงานได้นะครับทุกคนแต่ถ้าชอบชมพวกเราไม่ชอบเนี่ยตำหนิทีมงานได้เลยเดี๋ยวเราขออนุญาตไปทานอาหารมื้อเย็นกัน
เออ
ใช
ก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมทานข้าวกันเยอะๆนะเอาโลเนาะ
่ ครับผม
แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับรายการ
อูรถโคตร
อูโรดคอนเฟร
สำหรับวันนี้สวัสดี
น ดีครับอยากจะชวนไปเต้นรำทำครัว
ได้ได้
เออวุ่นวาย วุ่นวายวุ่นวายโอเค นะครับพอหอมปากหอมคอนะครับก็ มันเป็นจังซี่แหละเด้อ